สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว YouTube วันนี้แอดมีนิยายจะมาแนะนำอีกแล้วค่ะ หนังสือเล่มนี้มีหน้าปกเป็นภาพวาดหญิงสาวในชุดโอเวอร์โค้ทสีแดง ยืนกางร่มหันหลังอยู่บนสะพานชาว สะพานหินอายุหลายร้อยปี ที่เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของกรุงปราก หากเพื่อนๆยังจำภาพชายหนุ่มขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามสะพานเหล็ก มีหญิงสาวนั่งซ้อนท้ายด้วยสภาพเมาแอ อิงแอบซบหลัง หรือภาพหนุ่มสาวในชุดนักศึกษา ยืนเผชิญหน้ากันบอกความในใจกับคำพูดประโยคเด็ด แกมาบอกอะไรฉันตอนนี้ เพื่อนๆคงจะจำได้นะคะ ว่าประโยคนั้นมาจากหนังเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ นี่คือหนังสือภาคต่อของเพื่อนสนิท เรื่องราวของไข่ย้อยกับดากานดา เขากับเธอกลับมามีตัวตนอีกครั้งในรูปแบบหนังสือนิยาย ความยาว 173 หน้า ซึ่งเป็น 173 หน้าที่ราวกับผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างยาวนาน หนังสือนิยายเล่มนี้มีชื่อว่าไข่ย้อยดากานดา หรือกล่องไปรษณีย์สีแดงภาค2 โดยอภิชาติเพชรลีลา พิมพ์ครั้งที่1 สำนักพิมพ์นกดวงจันทร์ ราคา 190 บาท โปรยปกหน้าด้านใน ไข่ย้อย ภาพวาดทั้งหมดของผม ไม่มีอะไรมากกว่าจดหมายในขวดแก้ว ที่ลอยทะเลเนิ่นนานจนมาเกยหาดทราย หากใครคนหนึ่งเปิดจุก หยิบกระดาษในขวดออกมาคลี่อ่าน ก็จะเห็นข้อความ ฉันยังวาดภาพสีน้ำมันที่ฉันรักที่สุด ทำให้ฉันคงเป็นฉันคนเดิม ดากานดา เป็นคำสาปอันเศร้าสร้อย ฉันอายุมากขึ้นมากขึ้นทุกปี ทว่ายังแวดล้อมด้วยเรื่องราวสถานที่ เมื่อครั้งเขาและฉันเรียนอยู่ด้วยกัน ฉันติดอยู่ในเนเวอร์แลนด์ ดินแดนซึ่งเวลาไม่เคยเดินหน้าไม่เคยถอยหลัง ที่เนเวอร์แลนด์แห่งนี้ นาฬิกาไม่ได้ตาย แต่เข็มวันเวลากระดิก ติ๊ก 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 ซ้ำๆ หยุดอยู่กับห้วงวัยเยาว์ จากคำโปรยปกจะเห็นได้ว่าทั้งสองผ่านกาลเวลามาเนิ่นนานแค่ไหน แล้วที่ผ่านมาพวกเขาเจออะไรบ้าง แอดจะเล่าเรื่องย่อๆให้ฟังค่ะ กล่องไปรษณีย์สีแดงภาค2 9 ปีต่อมา ดากานดาฟื้นขึ้นมาหลังจากรถคว่ำ เธอพบว่ามีใครบางคนเป็นห่วงเป็นใย สนใจดูแล ในขณะที่วัยของเธอล่วงเลยย่างเข้าอายุ 30 ช่วงเวลาก่อนหน้า ดากานดาไปเรียนอยู่ที่ปรากหลายปี พอกลับจากเรียนต่อคณะภาพพิมพ์ ในมหาวิทยาลัยศิลปะอันโด่งดังในปราก เธอก็กลับมาเพื่อเป็นอาจารย์สอนในคณะเดิมที่เรียนจบ ตลอดเวลาหลังจากได้รับโปสการ์ด จดหมายที่ส่งมาจากไข่ย้อยเมื่อคราวนั้น ทำให้กาลเวลาของดากานดาหยุดหมุน เธอโหยหาอดีตตลอดเวลาและรอใครบางคนมาเติมเต็ม แต่ก็ไม่เจอใครคนนั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง ดากานดาก็ได้พบกับต้องชนะ หนุ่มใหญ่พ่อลูกติดที่เข้ามาในช่วงเวลาเปลี่ยวเหงา แต่ว่าเขายังไม่ได้หย่าขาดจากภรรยา ต้องชนะเป็นอาร์ติสต์เหมือนกัน เขามีงานแสดงภาพทั่วโลก แต่อายุมากกว่าดากานดาเกือบ 15 ปี ที่สำคัญเขามีลูกติดและยังไม่ได้หย่า ส่วนไข่ย้อย เมื่อเวลาผ่านมานาน 9 ปี เขาก็กลายมาเป็นหนึ่งในไม่กี่คนในรุ่นที่เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียง ภาพของไข่ย้อยชนะการประกวดระดับนานาชาติ ทั้งที่ก่อนนั้นเขาต้องพบความลำบากหลายปี ไข่ย้อยได้กลับมาเชียงใหม่อีกครั้ง และจัดแสดงภาพนิทรรศการของตัวเองครั้งแรก ตามการชักนำของภัณฑารักษ์ที่เคยเป็นรุ่นน้องในมหาวิทยาลัยเดียวกัน ที่นั่น ไข่ย้อยได้พบกับฟู่เหยินที่กลายมาเป็นตำรวจ และมีบัวนอมรุ่นน้องสาว เลื่อนขั้นขึ้นมาเป็นคนรัก ที่งานนิทรรศการ ไข่ย้อยได้พบกับดากานดาอีกครั้ง หลังจากไม่ได้พบกันนาน ความรู้สึกหลังจากที่อ่านจบ จะบอกว่าเรื่องนี้นี่เป็นเรื่องที่แอดรอคอยมานานมากค่ะ คิดว่าจะไม่มีภาคต่อแล้วด้วย เพราะนานมากจากเล่มแรก แต่ก็มีมาจนได้ พอเห็นว่าร้านหนังสือหนึ่งเปิดพรีออเดอร์ปุ๊บ ก็รีบจองปั๊บทันที พอได้มาก็อ่านจบในเวลาไม่ถึงวันเลย เรียกว่าเร็วที่สุดในนิยายที่อ่านในช่วงเวลานั้น เล่มนี้มาในรูปแบบของหนังสือนิยายเลยค่ะ ไม่มีภาพวาดประกอบแบบภาคแรก และก็เล่าเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง ไม่ได้มีแค่แง่มุมของไข่ย้อยกับดากานดาแค่สองคน แต่ยังมีเล่าในแง่มุมของตัวละครรอบตัวของทั้งสองคนอีกด้วยค่ะ คนอ่านได้รู้เรื่องราวของตัวละครนั้นๆ ผ่านความคิดที่แต่ละคนเล่าให้เรารู้ในมุมที่แตกต่างกัน แต่ก็พอประติดประต่อได้ว่าช่วงเวลาก่อนหน้านั้น พวกเขาไปทำอะไรไปเจออะไรมาบ้าง แล้วก็มีชีวิตพลิกผันแค่ไหน ต้องบอกว่าพลิกมากทีเดียวค่ะ ที่แรกแอดอ่านก็งงนิดๆ ปรับอารมณ์ตามไม่ทัน อาจจะเพราะว่าติดกับการเล่าของผู้เขียนในภาคแรก แต่พอมาเป็นภาค2 ผู้เขียนเล่าในแบบที่แตกต่างออกไป แอดรู้สึกถึงความเป็นนวนิยายมากกว่าเดิม สำนวนก็ออกแนววรรณกรรมมากกว่า แต่ก็ถือว่าเป็นอีกเล่มที่ได้เสพงานสวยๆ หน้าปกภาพวาดของหนังสือเล่มนี้เป็นภาพผู้หญิงชุดแดงบนสะพานชาลส์ที่ปาร์ค เป็นภาพจำติดตาของไข่ย้อย เขาไม่รู้เลยว่าผู้หญิงคนนั้นคือดากานดา อันที่จริงแอดไม่คิดว่าเรื่องนี้จะเปิดฉากมาที่ปราก เพราะไม่คิดว่าทั้งสองคนจะดั้นด้นไปเรียนถึงที่นั่น แต่พอนึกได้อีกทีก็คิดว่าเช็กเกียเป็นประเทศที่มีมหาวิทยาลัยศิลปะชั้นนำของโลก ก็เข้าใจได้ค่ะ ว่าทำไมฉากหลังถึงใช้ location ที่นี่ อาจจะเพราะว่าแอดคิดต่อยอดไปเอง จากภาคแรกที่เหมือนจบแบบปลายเปิด ให้คนอ่านคิดไปคนละทาง สุดที่ใครจะอยากให้จบแบบไหน เราก็สามารถจินตนาการไปได้เอง จากภาคแรกแอดเห็นว่าไข่ย้อยน่าจะได้ไปใช้ชีวิตเป็นหนุ่มชาวเกาะแน่ๆ แอดคิดว่าไข่ย้อยต้องอยู่ที่นั่นแน่ๆ ต้องมีฉากจบแสนสวย ที่ถึงแม้จะเศร้า แต่ก็น่าจะมีความสุขในแบบที่เขาเป็น ไข่ย้อยเหมือนคนซื่อๆ ไม่ยินดียินร้ายต่อสิ่งใด เขาอยู่ที่นั่นน่าจะเหมาะสมที่สุด แต่ว่าเนื้อเรื่องจริงๆ หลังจาก 9 ปีต่อมาไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ และดากานดาเองก็ไม่ต่างกันกับไข่ย้อยเท่าไหร่ ตลอดเรื่องเล่าของไข่ย้อยกับดากานดาเล่มนี้ เต็มไปด้วยแง่งามของงานศิลปะ ภาพอาร์ต นวนิยาย และก็มีเพลงที่เชื่อมความรู้สึกของตัวละครมาจากภาคแรก ถ้าหากยังจำได้ ภาพบนเวทีที่ไข่ย้อยร้องเพลง เพลงนั้นยังมีปรากฏอยู่ในงานเลี้ยงรุ่นของภาค2ค่ะ ส่วนตัวละครอื่นๆก็จะมีคนเก่าๆบ้าง แล้วก็มีคนใหม่ที่มาเป็นตัวแปรของเรื่องหลายคน ก็มีคนที่คิดไม่ถึง และก็ไม่คิดว่าในอีก 9 ปีต่อมา จะมีคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของตัวละครหลัก อ่านและแอดก็ลุ้นว่าภาค2ของ 9 ปีหลังจากนี้ ไข่ย้อยจะต้มแห้วกินอีกหรือเปล่า เพราะในขณะที่ไข่ย้อยกลับมาเจอกับดากานดา เขาโสด แต่ว่าดากานดาไม่โสดซะแล้ว เรื่องนี้นอกจากทั้งสองคนที่เป็นตัวละครหลักแล้ว ก็ยังมีตัวละครนุ้ยที่เป็นนางพยาบาลจากภาคแรกที่แอดคิดว่าไข่ย้อยจะต้องลงเอยกับเธอ แต่ว่าในเรื่องนี้มีเล่าในส่วนของนุ้ยอยู่ ซึ่งเป็นส่วนชีวิตที่ต้องบอกว่าเศร้าพอสมควรค่ะ แอดสงสารในส่วนของนุ้ย ถึงแม้ตอนจบเธอจะไม่เศร้าก็ตาม ถ้าใครที่เคยอ่านกล่องไปรษณีย์สีแดง หรือว่าดูหนังเพื่อนสนิทแล้วมีคำถามคาใจในตอนจบที่ไม่จบ ในหนังสือภาค2เล่มนี้มีคำตอบที่แบบจบค่ะ จบแบบจบจริงๆเลย แล้วก็จบเรียวดีด้วย ตัวละครทุกตัวในเรื่องแอดคิดว่าไม่ใช่ใสๆแล้วแหละ 9 ปีผ่านไปนั้นพวกเขาค่อนข้างเทา ประโยคประทับใจในเล่ม ไข่ย้อย ดากานดา ความลับของวันเวลาแห่งความรัก คือความตายซึ่งแอบซ่อน มันทำให้เวลาและความรักสูงค่า ไม่อาจมีสิ่งใดเปรียบได้ จากนี้ไปจนถึงเวลาที่ความตายเผยโฉม ไม่ว่าแกจะรักฉันหรือเปล่า ยังรักฉันหรือเปล่า ไม่ว่าแกกับฉันจะต้องเสียน้ำตา ร้องไห้ในความรักอีกสักเท่าใด ฉันจะไม่ลืมเลยว่าฉันรักแก ดากานดา ดากานดา ฉันจะบรรเทาความเจ็บปวด หากแกเจอใครที่ดีที่รักแก อย่ารอฉัน นุ้ย เหตุผลของผู้ชายที่รักกันมา 6-7 เดือน เขาต้องไปดูแลแม่ที่ล้มป่วย นั่นคือการบอกลาอย่างมีน้ำหนักใช่ไหมคะ น้ำหนักนั้นเกิดขึ้นแล้ว แม้ว่าเรื่องที่เขาพูดอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ตาม หากเพื่อนๆท่านใดสนใจ ลองหามาอ่านดูได้นะคะ เป็นนิยายเล่มบาง ใช้เวลาไม่นานเลย แต่ว่าสามารถตอบจบครบในเล่มเดียวได้ หลังจากที่คาใจมานานหลายปีทีเดียวค่ะ หากมีข้อคิดเห็นประการใดแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ หากชื่นชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ